ค่ะ ต่อไปจะมาสอนวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสามเหลี่ยม ที่มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ซึ่งเป็นรูปปิดบนระนาบนะคะ ค่ะ ลำดับแรกเราก็มาสร้างรังสี CD ก่อนนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะสร้างจุดขึ้นมา 1 จุดบนรังสี CD นะคะ เราจะให้ชื่อว่าจุด B นะคะ ต่อไปนะคะ ใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดรังสี CD 2 จุดนะคะ ที่จุด EF นะคะ ค่ะ ให้จุดนี้เป็นจุด E นะคะ แล้วก็ให้จุดนี้เป็นจุด F นะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะใช้จุด E และจุด F เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอประมาณนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่จุด A นะคะ ค่ะ เราจะได้จุดนี้จุด A นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็สร้างส่วนของเส้นตรง AB นะคะ จากการสร้างเมื่อกี้นะคะ เราจะได้ว่ามุม A B C นะคะ เป็นมุมฉากนะคะ จะได้ว่ามุม B เป็นมุมฉากนะคะ ต่อจากนั้นเราก็สร้างส่วนของเส้นตรง AC นะคะ ค่ะ จากการสร้างทั้งหมดนะคะ เราจะได้รูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ โดยที่มีมุม B เป็นมุมฉากค่ะ